ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด อาวุธทำลายล้างตอนที่สอง มีข่าวลือว่าหลังจากชั้นที่ ยี่สิบ แล้ว จะมีโอกาสพิเศษอื่นๆอีกมากมาย อย่างไรก็ตามมีเพียงสี่คนที่ครอบครองเกินชั้นที่ ยี่สิบ ของห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขต ได้แก่ชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด โดยบรรพบุรุษงูอนันต์ ชั้นที่ ยี่สิบสอง โดยปีศาจรุนชั้นที่ ยี่สิบหก โดยเทพสตาร์ไลท์ และชั้นที่ ยี่สิบเจ็ด โดยซาโจ ผู้อาวุโสหยวนอยู่ที่ชั้นที่ สิบเก้า แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาจะอ่อนแอกว่าบรรพบุรุษงูอนันต์หรือปีศาจรูน การครอบครองแต่ละชั้นของหุบเหวแห่งการทำลายล้าง ย่อมเอื้อประโยชน์แก่ผู้ครอบครองคนแรก เพราะการที่ผู้อาวุโสหยวนจะครอบครองชั้นที่ ยี่สิบเอ็ด ได้ เขาต้องเผชิญหน้ากับการปิดกั้นร่วมกันของ บรรพบุรุษงูอนันต์และทูตโลกจำนวนมากที่มีความแข็งแกร่งเกือบเท่าบรรพบุรุษงูอนันต์ค่อยๆเป็นค่อยๆไป หลัวเฟิงสัมผัสได้ถึงการโอบล้อมของทูตที่อยู่รอบๆทำให้เขาคุ้นเคยกับพลังทำลายล้างขั้นสูงสุด พลังทำลายล้าง ปรมาจารย์แห่งโลก พินาศ บรรพบุรุษอสูรบรรพกาล มองดูอยู่ไกลๆด้วยความอิจฉาริษยา เหล่าปรมาจารย์ผู้ฝึกฝนทั้งหลาย ล้วนบรรลุถึงเส้นทางแห่งหุนหยวนแล้ว ส่วนข้า ข้าอาศัยพรสวรรค์โดยกำเนิดที่ถือกำเนิดเป็นบรรพกาลมากกว่า แม้ข้าจะเติบโตมาถึงจุดนี้ข้าก็ยังหาที่เปรียบไม่ได้ในอาณาเขตแห่งหุนหยวน แต่ข้าไม่อาจบรรลุเทพอมตะได้ ร่างกายของข้าคืออาณาเขตของข้า ซึ่งทำให้อาณาเขตของข้าแข็งแกร่งอย่างเหลือเชื่อ แต่ก็จำกัดข้าไว้ด้วย บรรพบุรุษอสูรบรรพกาลผู้ซึ่งมีชีวิตอยู่มานานมาก สะสมมาเยอะเข้าใจ ข้อบกพร่องของตนเอง ข้าต้องการความอมตะ ข้าต้องหลุดพ้นจากข้อจำกัดของร่างกาย ทำให้อาณาเขตของข้าผสานเข้ากับอาณาเขตแห่งหุ่นหยวนอย่างเต็มเปี่ยม เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะเป็นส่วนหนึ่งของห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขต และข้าจะสามารถเป็นเทพอมตะได้ ในตอนนี้การมีร่างกายที่จับต้องได้นั้น ย่อมมีความเป็นไปได้ที่จะถูกทำลาย ก่อนหน้านี้มันเคยประสบกับการทำลายล้างครั้งใหญ่ของต้นกำเนิดของหลัวเฟิง และได้กำจัดพลังแห่งการทำลายล้างครั้งใหญ่ต้นกำเนิดของหลัวเฟิงไปโดยตั้งใจทันที ถึงกระนั้นทั้งมันและบรรพบุรุษแห่งสายน้ำทมิฬก็สูญเสียร่างกายไปราว สิบเปอร์เซ็นต์ หากสามารถสกัดกั้นพลังอันน่าสะพรึงกลัวนั้นได้ บรรพบุรุษแห่งสัตว์ดึกดำบรรพ์อาจถูกทำลายล้างอย่างสิ้นเชิง แน่นอนว่ามันไม่ได้โง่เขลาขนาดนั้น ความอมตะ บรรพบุรุษ อสูรบรรพกาลปรารถนา แต่ก็ไม่อาจก้าวข้ามมันไปได้ ในชั่วพริบตา กาลเวลาก็ผ่านไปมากกว่าหนึ่งยุคสมัย บรรพบุรุษ อสูรบรรพกาลไม่ต้องการให้ทูตโลก ปิดล้อมต่อ ข้าก็พร้อมที่จะไปยังชั้นถัดไปแล้ว หลัวเฟิงกล่าว หลัวเฟิง บรรพบุรุษ อสูรบรรพกาลพูดขึ้นอย่างกระทันหัน เจ้าคิดว่าร่างกายว่างเปล่าของข้าจะผสานเข้ากับห้วงมิติหุนหยวนอนันต์ได้ยังไง การผสานรวมอย่างสมบูรณ์เหรอ หลัวเฟิงเหลือบมองมัน แล้วพูดว่าการจะผสานรวมได้นั้น ท่านต้องเข้าใจมันให้มากพอเสียก่อน ท่านควรทำความเข้าใจห้วงมิติหุนหยวนอนันต์อย่างละเอียดถี่ถ้วน หากท่านไม่สามารถเข้าใจเต่ามิติหุนหยวน อย่างน้อยก็ควรเข้าใจพลังมิติระดับสูงสุด เข้าใจพลังมิติระดับสูงสุดงั้นเหรอ บรรพบุรุษอสูรบรรพกาลละทิ้งความคิดที่จะเข้าใจเต่ามิติหุนหยวนไปโดยไม่รู้ตัว เพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่บรรพบุรุษอย่างเขาจะใฝ่ฝัน แต่การทำความเข้าใจพลังระดับสูงสุดใหม่ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างมาก ขอบคุณนะ บรรพบุรุษอสูรบรรพกาลกล่าว ขอบคุณ หลัวเฟิงยิ้มเล็กน้อยก่อนจะไปยังชั้นถัดไป ในบรรดาเหล่าเทพจากค่ายฝึกฝนค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดมีการปฏิบัติต่อกันที่แตกต่างออกไป ความเป็นปรปักษ์ที่มีต่อฝ่ายยุทธการหลัก ในขณะที่ฝ่ายต่อต้านยุทธการค่ายผู้ฝึกฝนเป็นมิตรมากกว่า ในบรรดาเก้าจักรพรรดิ จักรพรรดิเทพยักษ์ บรรพบุรุษสายน้ำทมิฬ บรรพบุรุษอสูรบรรพกาล เป็นผู้นำของฝ่ายต่อต้านยุทธการ ก่อนหน้านี้เมื่อบรรพบุรุษกว่า เจ็ดสิบ ไม่สามารถถอยทัพได้อย่างราบรื่น ทำให้ทั้งค่ายมีโอกาสพ่ายแพ้ทั้งสามจึงร่วมมือกัน ค่ายฝึกฝนผูกมิตรกับจักรพรรดิเทพยักษ์ทั้งสาม โดยหวังว่าจะลดจำนวนฝ่ายยุทธการหลัก เพราะในการต่อสู้ แม้ว่าเหล่าเทพจะสบายดี แต่หลายกลุ่มในโลกก็สูญเสียกำลังพลอย่างหนัก การฝึกฝนพลังขั้นสูงสุดนั้นไม่ง่ายเลย หลัวเฟิงคร่ำครวญในใจ ในตอนนั้นเขาเริ่มต้นจากการฝึกฝนเต่าแห่งชีวิตและความตายหุนหยวน จนกระทั่งเข้าใจพลังโลหิต ซึ่งกินเวลายาวนานถึงสามยุคสมัย ครั้งนี้เส้นทางกระบี่หุนหยวนของเขาเพิ่งเริ่มต้น การทำความเข้าใจ พลังแห่งการทำลาย จึงยากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แน่นอนว่ามันยังคงง่ายกว่าการฝึกฝนเส้นทางกระบี่หุนหยวนทั้งหมด ศักยภาพและความเข้าใจของเขาเมื่อสั่งสมในเต๋าทำให้การฝึกฝนพลังขั้นสูงสุดเพียงหนึ่งเดียวนั้นยากยิ่งนัก บรรพบุรุษเหล่านั้นมักจะเติบโตผ่านแก่นชีวิต โดยพรสวรรค์โดยกำเนิดมักจะเข้าใจพลังขั้นสูงสุดเพียงหนึ่งเดียว และเชี่ยวชาญอีกระดับหนึ่งงั้นเหรอ ความยากจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ยกตัวอย่างเช่น ภายในตระกูลจักรพรรดิเทพยักษ์ ไม่มีใครสามารถกลั่นและควบคุมอาณาจักรเทพยักษ์ได้ ภายในตระกูลอสรพิษยักษ์อนันต์มีเพียงบรรพบุรุษอสรพิษเท่านั้นที่เชี่ยวชาญพลังระดับสูงสุดสองระดับ ขณะที่อสรพิษยักษ์อนันต์ระดับบรรพบุรุษอื่นๆอ่อนแอกว่าอย่างเห็นได้ชัด หลัวเฟิงพำนักอยู่ในแต่ละโลกแห่งการทำลายล้างเพียงหนึ่งหรือสองยุคสมัย เพื่อทำความคุ้นเคยกับพลังทำลายล้างระดับสูงสุดภายในชั้นนั้นๆ ในชั้นที่ห้าของโลกแห่งการทำลายล้าง หลัวเฟิงได้พบกับปรมาจารย์ภูเขาคุกบัว ผู้เป็นศัตรูกับฝ่ายเทพผู้ฝึกฝนทุกคน โดยธรรมชาติแล้ว ถ้าเป็นศัตรูกับหลัวเฟิงอย่างรุนแรง จะไม่ยอมร่วมมือใดๆแน่ หลัวเฟิงทำได้เพียงเคลื่อนไหวยืนยันท่าทีที่จะยึดครองชั้นที่ห้าของโลกแห่งการทำลายล้าง แม้ว่าปรมาจารย์ภูเขาคุกบัวจะเชี่ยวชาญในการต้านทานการโจมตี แต่การเผชิญหน้าโดยตรงนั้นอ่อนแอกว่าหลัวเฟิง ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ครอบครองเพียงชั้นที่ห้า ด้วยท่าทีที่แน่วแน่ของหลัวเฟิง ปรมาจารย์ภูเขาคุกบัวจึงจำต้องทุ่มสุดตัวและร่วมมือกับทูตโลก แปดร้อย คนในการปิดล้อม การต่อสู้อันดุเดือดท่ามกลางท้องฟ้ามืดครึ้มและผืนดิน หลัวเฟิงยังคงต่อสู้ต่อไปมากกว่าหนึ่งยุคสมัย เพื่อค้นคว้าพลังของทูตโลก แปดร้อย คนอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนจะมุ่งหน้าสู่ชั้นที่หกของโลกแห่งการทำลายล้าง เหล่าผู้ฝึกฝนทั้งหลายล้วนมีอำนาจเหนือผู้อื่น ปรมาจารย์ภูเขาคุกบัวรู้สึกไม่พอใจ แต่ก็ไร้พลัง ชั้นที่เจ็ดของหุบเหวแห่งการทำลายล้าง ในที่สุดหลัวเฟิงก็มาถึงที่นี่ ท่านหลัวเฟิง เสียงหัวเราะดังกึกก้องของเทพอู่หลานดังก้องไปทั่วทั้งชั้นที่เจ็ด ข้ารู้สึกว่าท่านอยู่ในแต่ละชั้นของโลกแห่งการทำลายล้างสักหนึ่งหรือสองยุค ท่านเข้าใจพลังแห่งการทำลายล้างแล้วหรือยัง ขุนนางเทพคนอื่นๆต่างเข้าใจว่า หลังจากที่หลัวเฟิงใช้วิชาพลังทำลายแล้ว เขาจะต้องพยายามฝึกฝนเต่าหุ่นหยวนระดับที่สองอย่างแน่นอน พวกเขายังเชื่อว่าด้วยความเร็วในการฝึกฝนเต่าหุ่นหยวนระดับที่สองของหลัวเฟิง ไม่น่าจะใช้เวลานานมาก เมื่อเข้าใจเต๋าระดับที่สองแล้ว ข้าก็เจอปัญหา หลัวเฟิงส่ายหัว ดังนั้นข้าจึงมาที่หุบเหวแห่งการทำลายล้างเพื่อเพิ่มการสะสมพลังของข้า ถ้าท่านต้องการความช่วยเหลือใดๆก็ตาม เพียงถามข้ามา เทพอู่หลานกล่าว ท่านช่วยส่งทูตทั้งหมดจากชั้นนี้มาล้อมข้าได้ไหม หลัวเฟิงร้องขอ ได้สิตกลง ด้วยความคิดเพียงชั่วครู่เทพอู่หลานก็ระดมทูตโลกมาได้หกร้อยคนอ ทูตโลกหกร้อยคนนี้ดุจดั่งสัตว์ร้ายลาวา หลอมละลาย ดูร้ายอย่างยิ่งล้อมหลัวเฟิงไว้ ทำให้เขาได้พบกับพลังทำลายล้างใหม่ พลังไวโอเลนต์ พลังแห่งความรุนแรงประกอบด้วยแปดส่วน เส้นทางแห่งการทำลายล้างสองส่วน เส้นทางแห่งไฟ หลัวเฟิงได้สัมผัสมันมากกว่าหนึ่งยุคสมัย แล้วจึงปล่อยให้เทพอู่หลานกำจัดทูตเหล่านี้ ท่านอู่หลานข้าต้องอยู่ในโลกแห่งการทำลายล้างนี้สักพัก หลัวเฟิงกล่าว ฮ่าฮ่าฮ่า อยู่ได้นานเท่าที่ต้องการ ร่างอวตารของข้ามักจะหลับไหล เสียงหัวเราะของเทพอู่หลานดังก้องกังวานไปทั่วโลกแห่งการทำลายล้างนี้ ด้วยความคิดเพียงแวบเดียวหลัวเฟิงก็เปลี่ยนโฉมดินแดนแห่งนี้ ในไม่ช้าก็กลายเป็นคฤหาสน์ถ้ำที่เรียบง่าย ข้าจะไม่รบกวนท่านหลัวเฟิง เทพอู่หลานหัวเราะร่างกายอันใหญ่โตของเขาค่อยๆจมลงสู่ห้วงลึกของโลก เข้าสู่สภาวะหลับไหลก่อนจะตื่นขึ้นมาเมื่อมีคนจากภายนอกมาเยือน หลังจากได้สัมผัสพลังแห่งการทำลายล้างทั้งเจ็ดแล้ว ปริศนาทั้งหมดก็ถูกครุ่นคิดจำเป็นต้องถูกย่อยและซึมซับอย่างดี ทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางของข้า หลัวเฟิงเริ่มแยกตัวออกไปอยู่ภายในคฤหาสน์ถ้ำ